เขา move on ไปจากคุณแล้วหรือยัง จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ นี่คือพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบของไพ่เล่าเรื่องค่ะ ว่าคนที่อยู่ในใจคุณในเวลานี้เขา move on ไปจากเรื่องของคุณแล้วหรือยังนะคะ ขอดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพื่อเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูหน่อยค่ะ ว่ามันตรงกับเรื่องราวของคุณไหม ใบแรกเลยไพ่มันขึ้นเก้าไม้เท้า ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังมีปัญหาคาราคาซังกันนะคะ คุณและเขาอาจจะยังมีการต้องติดต่อกันบางอย่าง เรื่องเกี่ยวกับธุระบางอย่างนะคะ แต่ตอนนี้เวลานี้พวกคุณน่าจะมีการถอยห่างไปจากกันและกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเขาเองน่าจะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ในขณะเดียวกันตัวคุณเองเนี่ยยังยัง move on ไม่ได้นะคะ ยังมีการนึกถึงเขา อาจจะยังมีพันธะอะไรในหลาย ๆ อย่างที่คุณยังยังมีร่วมกันกับเขาไม่ว่าจะเป็นใน part ของครอบครัว ใน part ของ ธุระคำว่าแบบ คำว่าธุระคำว่าหนี้สินคำว่าแบบพันธะอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องมีการคุยกัน คุณยังไม่ลืมเขาอะค่ะ มันมีทั้งเจ็บ มันมีทั้งแค้น มันมีทั้งสารพัดความรู้สึกที่คุณยังไม่สามารถลืมคนคนนี้ไปได้ แต่ในขณะเดียวกันดูเหมือนว่าตัวเขาเริ่มต้นใหม่เดินหน้าไปอย่างง่ายดายมาก ทีนี้ถามเลยค่ะว่า คนคนนี้ยังมีนึกถึงเรื่องราวของคุณบ้างไหม คนคนนี้เขา move on จากเรื่องของคุณไปได้บ้างแล้วหรือยังนะคะ ไพ่มันขึ้นมานะคะว่า วันนี้ในในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าชีวิตของเขาหลังจากที่เดินออกไปจากคุณเนี่ยเขาดูมีความสุข ในโซเชียลของเขาอาจจะมีการเปิดตัวหรือว่าภาพของเขากับคนใหม่เนี่ย ดูมีความสุขกันมาก ในขณะเดียวกันตัวคุณเองเนี่ย คือตัวเขาดูเริ่มต้นใหม่ได้อย่างง่ายดายมากๆเลยอะแต่ตัวคุณยัง move on ไม่ได้ ทีนี้ถามค่ะว่า เขายังมีนึกถึงเรื่องราวของคุณบ้างหรือเปล่า เขามองว่าตัวคุณคือคนเก่าหรือเรื่องเก่าๆที่มันอยู่ข้างหลังในชีวิตของเขาเท่านั้นน่ะ สิ่งที่ต้องคุยกันคือในเรื่องของธุระบางอย่าง ถามว่าตัวเขายังมีนึกถึงเรื่องของคุณไหม เขาปล่อยแล้วนะ เขาปล่อยเขาเดินหน้า นะคะ ใจเขายังหลงเหลือความรู้สึกรักต่อคุณบ้างไหม ห้าถ้วยอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ว่า มันไม่ใช่ว่าตัวเขาไม่เจ็บนะแต่เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้แล้วแล้วเขามองว่าไอ้คนใหม่ที่มันเข้ามาในชีวิตของเขาอ่ะมันดีกว่ามันตอบโจทย์กว่า มันเป็นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ที่มันมันน่าจะผูกกันมาเป็นเวลานานอ่ะ ปัญหาเดิมๆที่ไม่แก้ไข แต่เขาเลือกในการเปิดโอกาสให้ตัวเองเจอกับคนใหม่เจอสิ่งใหม่แต่ไม่เลือกในการแก้ไขปัญหาร่วมกันระหว่างเราและเขา มันเหมือนการที่เขาทอดทิ้งคุณน่ะ มันคือการทิ้งเลยล่ะมันคือการทิ้งคุณน่ะ และดูดูดูเหมือนว่าตัวเขามีชีวิตใหม่อนาคตใหม่แล้วถามว่าตัวเขาอ่ะจะไปได้ดีกับคนใหม่ได้ตลอดรอดฝั่งไหม มันจะมีช่วงเวลาที่มีความสุข และมีช่วงเวลาที่มีความทุกข์นะคะ ตัวเขาเองเนี่ย กับคนใหม่ของเขาอ่ะมันเหมือนเป็นคู่เวรคู่กรรมต่อกัน ถ้าคุณไปส่องดูชีวิตของเขาในเวลาเนี้ย คุณจะเห็นได้ว่าเขามีความสุขมาก มันเหมือนคนที่แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันมาตรฐานเดียวกันอ่ะ ศีลเขาเสมอกันอ่ะ เขาก็อยู่ด้วยกันเขาดูมีความสุขไงคะ แต่ถามว่าเขาจะมีความสุขไปตลอดรอดฝั่งไหม เขามีโอกาสในการเจอกรรมที่เขาทรยศคุณเขาทำร้ายความรู้สึกของคุณแต่มันยังไม่ใช่เวลานี้ไงคะและยังไม่ใช่ในปีนี้ด้วย กว่าที่เขาจะได้เริ่มรับกรรมเนี่ยมันอาจจะพ้นไปปีกว่าแล้วก็ได้นะคะ ในสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำอ่ะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลย คุณจะมาส่องดูชีวิตของเขาในเวลานี้ไม่ได้นะคะ ยิ่งส่องยิ่งเปรียบเทียบ หมายความว่ายิ่งคุณส่องในช่วงเวลาที่ดวงของคุณตกแต่ดวงของเขายังไม่ตกเขาดูมีความสุขกับชีวิตแต่ดูดวงของคุณค่อนข้างย่ำแย่อย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกแย่กับตัวเองแต่ ชีวิตของคุณน่ะถามว่าคุณจะมีโอกาสไหมในการที่จะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าปลดปล่อยเถอะค่ะอย่าอยู่ในจุดของการได้แช่งเลย ตัวคุณเองก็มีโอกาสในการ move on ทั้งชีวิตของคุณน่ะผูกไว้ที่คนคนนี้นะ พอคุณผูกไว้ที่คนคนนี้เหมือนความฝันหรืออะไรหลายๆอย่างทุกอย่างในชีวิตอะพอมันผูกไว้กับคนคนนี้พอคนคนนี้ไม่ได้ไปต่ออะมันเหมือนชีวิตของคุณมันล่มสลายอะแต่ความจริงแล้วอะ โชคชะตามันกำลังพาให้คุณน่ะไปเจอสิ่งใหม่ ที่ผ่านมาคุณไม่เคยถามตัวเองเกี่ยวกับอนาคตของคุณความฝันของคุณสิ่งที่คุณต้องการจริงๆในชีวิตมันคืออะไรอ่ะคุณผูกไว้กับคนนี้ แต่โชคชะตามันทำให้คุณน่ะดึงศักยภาพตรงนั้นออกมา การงานของคุณ คุณจะมีโอกาสในเรื่องของการงานที่โอเคมากขึ้นนะคะ คุณจะต้องอยู่ในจุดของการที่กลับมารักตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะคะคุณไม่ต้องไปส่องไปดูชีวิตเขาแล้วเพราะว่าคนคนนี้มันจบไปแล้วจริงๆคุณต้องเริ่มต้นใหม่ ชีวิตของคุณหลังจากนี้ไปในหนึ่งปีเนี้ยในหนึ่งปีของเขาอ่ะมันยังไม่มันยังไม่แย่อะแต่ในขณะเดียวกันตัวคุณมันเหมือนกับต้องเกิดใหม่ต้องทำอะไรใหม่ๆซึ่งพอการเริ่มต้นน่ะมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะแต่ ไพ่มันคือขึ้นมาในลักษณะของการที่เกิดใหม่อีกครั้งดังนั้นน่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย ผ่านพ้นปีนี้ไปแล้วนะชีวิตของคุณจะเหมือนเกิดใหม่อีกครั้งชีวิตของคุณจะเริ่มต้นใหม่มันจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะนะคะแต่ตัวคุณน่ะต้องไม่หมักไม่ต้องหมกตัวอยู่กับความอดีตความเจ็บปวดเดิมๆนะคะขอดูค่ะสิ่งดีๆชีวิตของคุณหลังจากนี้มันคืออะไร การเริ่มต้นงานใหม่ งานใหม่โปรเจกต์ใหม่ความฝันสิ่งใหม่ๆที่อยู่ในใจของคุณดึงมันขึ้นมาคุณจะได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณไม่เคยทำคนไหนคิดจะสอบข้าราชการหรือทำอะไรที่แบบเป็นคำว่าความมั่นคงอ่ะมันมีโอกาสสูงที่คุณจะได้ชีวิตของคุณจะเข้าโหมดของการเปลี่ยนแปลง ในช่วงเวลานี้ มันคือช่วงเวลาของการเริ่มต้นของคุณ ชีวิตของคุณกับเขามันจะสวนทางกันเมื่อไหร่ที่คุณดีขึ้นเขาจะตกต่ำแต่ในเวลาเนี้ยคุณตกต่ำเขายังดูดีเพราะฉะนั้นอย่าไปส่องดูชีวิตของเขาเด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะหลังจากนี้ไปคุณจะมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางในระยะไกลด้วยจะมีโอกาสได้งานหรือการเดินทางไกลๆมีโอกาสมีโชคลาภเข้ามาชีวิตของคุณจะอยู่ในคำว่าการเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นกว่าเดิมนะคะดังนั้นหยุดส่องเขา และเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มต้นชีวิตใหม่คนคนนี้เขา move on จากคุณค่ะ เพราะเขาคิดว่าตัวคุณไม่ได้ดีไม่ได้โอเคอย่างที่ใจเขาต้องการเขามองเห็นคนใหม่ที่ดีกว่าคุณแล้วทำไมตัวเราจะต้องมานั่งดูถูกตัวเองด้วยล่ะคะ ในเมื่อคนคนนี้เขาไม่ได้รักเรา เราปล่อยเขาไปเลยปล่อยให้เขาไปอยู่ตามมาตรฐานไปตามสิ่งนั้นที่เขาต้องการ อย่ามาเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนแบบนี้สิคะ ในเมื่อเขาทิ้งเรา เราต้องไม่อยู่แบบน่าสมเพชอะเราต้องอยู่ในเรื่องของการกลับมาดูแลตัวเองกลับมาโฟกัสตัวเองทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้น กว่าคนที่เขาทิ้งเราไปช้าหน่อยไม่เป็นไร ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการเริ่มต้นเพราะโชคชะตา มันต้องผลักให้คุณออกมาก่อนเพราะถ้าคุณยังอยู่กับคนคนนี้คุณไม่มีทางทำตามความฝันของตัวเองหรอกเพราะความฝันของคุณผูกไว้ที่แค่คนคนนี้ คุณเลือกจะดองชีวิตตัวเองไว้ที่คนคนนี้แต่โดยสุดท้ายชีวิตของคุณน่ะมันยิ่งมันต้องยิ่งใหญ่ด้วยตัวของตัวเอง มันต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ดังนั้น ไม่ต้องรอเขาแล้ว การที่คุณ move on ไม่ได้เพราะคุณยังรักคุณยังแค้น แต่เขา move on จากคุณไปได้จริงๆและชีวิตของคุณกำลังเข้าสู่โหมดของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าและหมออธิบาย